จำจำผมได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
โอเคครับพี่
เฮ้ยมันต้องถอดนี่ไงเออ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่เดินเข้ามาในบริเวณงานแล้วนะคะท่านใดที่รับประทานอาหารอยู่นะคะ
อ๋อ เออหมวกมันปิดความรออยู่
สวัสดีครับผมผมกับผมแพ็คแป๊บเดียวครับผม เปิดแบบใบเปิดแบบใบ
เออแต่มี
แล้ว
signature
มี signature แบบใบนี่นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
พี่ดา
นี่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 พี่ดักแป๊บเดียวเมื่อก่อนจะ
อุ้ยอะไรอุ้ยอย่าแป๊บเดียวก่อนนะ โอ้วันนี้มาเปิดคลิปนะครับวันนี้ก็พาน้องเวฟน้องแพ็คนะฮะแล้วก็เสียเบิร์ดแล้วก็
เออ อ่า
เออ
ลูกเมียมาที่วันปล่อยเสือ
ห้า ห้า
เอาเป็นหกได้ไหม
ห้านี่มันจะห้านี่มันจะเหม็นเหม็นเนี่ย
ไม่หกคนเพราะลูกในท้องด้วยอีกคนนึงอ่า
อ๋อ เป็นไงพี่เราจะไปตอนกี่โมงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเรากินคงกินข้าวแต่เมื่อกี้ไปดูแล้วยังไม่มีคนเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่า
มีมีมีแต่เสือ
เสือก็ไม่มี มีแต่สิง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวไปเจอกันโอ้โหงานนี้ลีโอ
นี่
ทำไม
เอ้า ลีโอก็กึบหน่อยสิแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแล้วก็เออนี่ก็สานฝันน้องๆก็คือมีที่นงที่นอนอะไรเขาบอกว่าวันนี้เขามาสามเขาจะกลับมาหกแล้วที่นอนมันมีแปดแล้วดูซิว่าจะนอนยังไง
โอ้ยมันเลยสุกี้หม้อรวมเลย
เออ เออเนี่ยเป็นเนี่ยหม้อรวมกันในน้ำเนี่ยได้เลย
ไปเจอกันครับพี่
เออ
ครับ นี่ละวันนี้เราก็ปลดหนี้ให้สำหรับไอ้ห้องหลังนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยว ปลดหนี้ที่อะไรโดนยกเลิกไปสองสามงานเลยเมื่อกี้
โอ้โหเครียดหนักเลยทีนี้
เออเครียดหนักเลยค่าคลอดด้วย
ไปพี่
ไอ้เดี๋ยวไปแจกมิดแบน
ครับผม ไปเจอกันไปเราพาไปดูห้องเราดีกว่าที่เราได้พักผ่อนกันนะครับ เขาอยู่ไหมครับ นี่ครับ ห้องพักผ่อนเราเขาจัดเตรียมให้เราอย่างเรียบร้อยอย่างดีมากเราเรามาเราไม่ได้เช็คที่นอนเลย
อะไร
แต่เพลงเท่งเหลือเกิน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดเดียวเพลง
กระโดดดีๆนะหัวไม่ได้นะพุ่งไปแล้วพุ่ง ไม่ต้องกระโดดสูงนะ
แต่เพลงกันก็ได้
ที่ได้พักฟรียังไม่ต้อง
ไอเดียของพักที่ที่พักเจ้าของที่ดูเลยนะ มีจุก มีจุกเฮ้ยแต่ที่น้องดีดี ไปไปกันเจอกันที่งานดีกว่าครับไปครับ อันนี้เรามาถึงหน้างานกันแล้วครับผมกำลังหาที่จอดรถแต่เรามีแผนเราจะ แกล้งพี่ดะกันนะครับว่าลืมกล้องมาเพราะเขาให้เรามาถ่ายคลิปเราจะแกล้งเขาว่าลืมกล้องมาดู react เขาเขาจะลงทุนไหมเพราะที่พักที่พักไกลมาก ไปดูกัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปไหนจ๊ะ อ๋อ
เฮ้ยนะ
ลืมพี่ลืมเอา ออสโมมา
จริงวะเนี่ย
จริงๆเลย
ไม่ใช่แล้ว
แต่โม้ทำไมเช็คของเมื่อกี้ที่แรกผมผมว่าจะเอาถ่ายถ่ายคลิปผม
อ้าวเราไม่เอามาแต่ทีแรก
ก็ที่แรกเอาออก
กลับไปเอาดิ
เอาออกเอาออกมาเอาออกมาจากจากไอ้นั่นจากไอ้จากไอ้กล่องที่ผมใส่อะผมถ่ายที่ถ่ายที่เปิดถ่ายถ่ายที่ร้านอ่ะไอ้ถ่ายที่นั่นอ่ะ
แหม หยอกวะเนี่ย
จริงๆพี่ลืมมาใส่กระเป๋าไอ้เวฟมา
ก็ไปเอา
ทันไหมเนี่ย
ทานรีบไปเอาเลย
ที่พักไกลด้วย ไม่เอาไม่เอา
ก็
จริงๆ
เนี่ยก็ว่า ไม่มีทาง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยนิดนึงก็ไม่เอาไม่เล่นให้หน่อยเลย
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่เล่นให้หน่อยเลยเมื่อกี้
ก็ต้องไปเอาอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ตกใจอ่ะ นี่ดูจากหน้าแล้วใช่แล้ว
The sun is warm on my skin. The air is clean and light. No need for shoes or worries in this gentle.
นี่นะครับดูจากบรรยากาศนะครับนี่ ข้างหน้าเขารถเข็นแคมป์นะฮะเออมีกระตงกระติก ของกูนี่รถเข็นลูก กระเป๋านมแพมเพิร์ส ทำไงได้ครับเมื่อก่อนเราก็มาเที่ยวงั้นแหละครับแต่ตอนนี้พอเรามีลูกมีเมียนี่มาอีกคนด้วยเนี่ยท้องเลย
อ่า
อยู่ข้างในครับ
บอกแล้วไม่ต้องไปงานปล่อยเสือไม่ต้องไปไม่ต้องไปสัมภาษณ์นะฮะสัมภาษณ์ผมตัวอย่างที่ดี มาตั้งแต่มาตั้งแต่แบบว่ายังไม่มีแฟนจนมีแฟนจนมีลูก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ลูกหนึ่งลูกสองเออไปให้ลูกลูกระวัง ฮะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้นี่เชียร์อยากให้มี คนที่สามนะฮะ แพ็คบอกอยากเล่นกับเด็กผู้ชายนะครับผมนี่แล้วนี่
มีมอเตอร์ไซค์เช่าด้วย
ดูบรรยากาศนะฮะนี่
เป็นไง
Royal Enfield นะฮะสนับสนุนด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้านขวาจะเป็นเวทีอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราเพิ่งมาถึงเหมือนกัน
เฮ้ย อันนี้คือรถรถเขาให้แว้นเหรอพี่
แล้วก็ อะไรนะ
ไว้ให้แว้นเหรอ
เออเออน่าจะมีให้เช่าให้อะไรอย่างงี้ แล้วก็นี่โอ้ยซุ้ม เสือโหย โอ้โหเดินมาจนโหยแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
โหรถคลาสสิกโห เนี่ย
คอแห้งเหลือเกินนะนี่เดี๋ยวเรามาบูธนี้แล้วกัน American Car
โหคันนี้ไม่ง
ขอบคุณมาก
The sun is down. The street lights start to glow. The little food carts are rolling, putting on their show. The sizzling of the oil, the sweet smoke in the air. A little bit of heaven, a world without a care. The old man cooks his noodles with a fire in his hand. The aroma fills the sidewalk in this culinary land. Yeah, no reservation needed, no fancy fake design, just a simple, honest meal and a good old happy time. It's a street food serenade, a symphony of taste.
อันนี้อะไรช่องแป๊บเดียวเหรอ
แป๊บเดียว
วันนี้เป็นไงมาถึงนี่ คือเอาพูดตรงนะผู้หญิงที่ผมเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่ผมเลือกนะ
ทำไม
สองคนนี้ชี้
ใช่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 ยอมรับยอมรับ
แล้วก็บังคับให้ผมขอ ไอ จี ด้วย
ได้ขึ้นวาร์ปปุ๊บเราจะได้ไปติดตามเขา
แล้วคือเขาบอก ไอ จี อยู่ไอ้นี่ไปซูมหน้าเขาอย่างงี้ แล้วก็ลงนมอย่างงี้
เฮ้ยรู้ได้ไง
กูเห็นอยู่ ดูในกล้อง
อ่า
โชคดีไหม
รถรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่
เป็นรถอเมริกันนะครับผมเท่ๆทั้งนั้นเลย ไปจิ้มได้เลย ไปจิ้มได้เลย
นะเลยมาจิบ
จิ้มอย่างเงี้ย
เออไปจิ้มได้เลย
เนี่ยจิ้มนี่ได้ป่ะ ไปเราไปดูรถกันแบบรีแลก
เออไปดูรถกันนะครับ
แจ่มๆ นี่ครับ
วันนี้เรามาติดเท่กันแล้ว
เฮ้ยกูกูภูมิใจในในตัวกูมากเลยแต่งตัวแม่งวันนี้แต่งตัวดีจริงๆนอกนอก
เออเข้ากับบรรยากาศแล้วมึงอะ
ก็ถือว่าโอเคอะ
นอกจาก นอกจากที่ใส่สูทงานพี่เฮงอ่ะ
เออ
แต่วันนี้โอเค
แล้วมา
สัมภาษณ์อะไรได้เลยนะพูดได้เลยเปิดไมค์เอาพูดเยอะ
แล้วมาแบบแล้วมาแต่งตัวครั้งนี้แม่งกูภูมิใจมันแบบโคตรเท่
เท่เท่
แบบ ไอ้อะ
เท่จริงแต่รองเท้าต้องเปลี่ยนไหม
รองเท้าแม่งเอา
ต้องหาไหม
อาจารย์ให้มา แล้วแล้วไอ้ไอ้ข้างบนเนี่ยไอ้ข้างบนเท่ไอ้ข้างล่างนี่เหมือนอาจารย์คงไง
เออ เท่แบบชิวๆแบบ
เออเจอ
ขาขาบานี่เหมือนเหมือนนั่นเลย
อ่า ผมต้องขอบคุณอะไรขอบคุณกางเกงเสียริวครับ
เออ เสียเร็วดูไหมเนี่ย
เสียริวดูไหมดูดูขอบคุณด้วยนะพี่ผมใส่กางเกงพี่แล้วแต่ล็อตที่สองพี่ยังไม่เอามาให้ผมเลย
วันนี้วันนี้เราขอเท่หน่อยหนึ่งวัน
นี่หน่อยนะแล้วแบบเรายิ่งใหญ่เขาเชิญเรามา
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูตอนคืน
คือแล้วตอนนี้แบบ
ดูสาวดู
ดูสาวอยู่แล้วเราไอ้หลักๆเราก็มาดูสาวอะไรครับ
ขอตัวไปดำน้ำก่อน
ไอ้เชี่ยเหมือนจริง ไปเจอกัน
อันนี้มีโชว์ไหมครับ
ไม่มีพี่ขายของอย่างเดียว
มาเปิดบูธอย่างเดียว
ขายของเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มานานนะครับ มานานยัง
มาประมาณสิบเอ็ดโมงครับมาเอาบัตรเอาเอาอะไรก่อน
นี่เลย
เราพักตรงไหนครับเนี่ย
อืม
รถผมผมกลับ
กลับเลย
ใช่ประมาณ
แล้วก็มีน้องๆมาเปิดบูธไว้ให้อ๋อได้
เที่ยงคืน ผมมีอีกวันหนึ่ง
ได้ผมอยู่สองวันนี่แหละครับเออพี่ภาคกุ้งแกจัดไง
อ่าโอเค ไปที่ไหนพี่
เออไม่ไม่รู้ไปทุกเวทีแล้วภาคสนาม
ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ดีครับ
ได้ครับนี่
ยังพี่
ไม่ไม่ไม่มีที่ไปบางนี้ได้นะพี่นะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
บางโบที่ได้ครับ
จำจำผมได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
โอเคครับพี่
ไปอ่ะ
เฮ้ยมันต้องถอดนี่ไงเออ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่เดินเข้ามาในบริเวณ
อ๋อ
เออหมวกมันปิดความรอ
งานแล้วนะคะท่านใดที่รับประทานอาหารอยู่
ไอพี่
อยู่
นะคะ
วันนั้นที่ไปแล้วก็เอาไปให้เซ็นเกมการ์ด ohana ที่ไปถ่าย
สามารถนำขวดพลาสติกนะคะสามขวดเปล่านะคะ
อ๋อแล้วครับ
กับพ่อ
หรือว่าขวดแก้วนะคะ
ได้เลย มีของมาขายด้วยนะวันนี้นะ
กระป๋องอลูมิเนียมนะคะ
ครับผม
อุดหนุนได้เลยนะครับ
สามขวดมาแลกรับฟรีนะคะอิชิตันหนึ่งขวด
ครับ แล้วอู๊ดอู๊ดมาไหมครับ
มาแน่นอนเดี๋ยวไปเป่ายกหลัง
ใหม่นะคะ วันนี้เรามีตับซันซูเลมอนนะคะเย็นๆจากเลี้ยงแล้วก็อิชิตันที
เอ้ยโอ้โหเนี่ย เออเดี๋ยวเดินมาหาอู๊ดว่ะ
ที่ไปบางนี้ได้นะพี่นะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
บางโบที่ได้ครับ
จำจำผมได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
โอเคครับพี่
เฮ้ยมันต้องถอดนี่ไงเออ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่เดินเข้ามาในบริเวณงานแล้วนะคะท่านใดที่รับประทานอาหารอยู่นะคะ
เออหมวกมันปิดความรออยู่ วันนั้นที่ไปแล้วก็เอาไปให้เซ็นเกมการ์ด ohana ที่ไปถ่าย
สามารถนำขวดพลาสติกนะคะสามขวดเปล่า
อ๋อแล้วครับ
กับพ่อ
นะคะหรือว่าขวดแก้วนะคะ
ได้เลย มีของมาขายด้วยนะวันนี้นะ
กระป๋องอลูมิเนียมนะคะ
ครับผม
อุดหนุนได้เลยนะครับ
สามขวดมาแลกรับฟรีนะคะ
ครับ แล้วอู๊ดอู๊ดมาไหมครับ
อิชิตันหนึ่งขวดใหม่นะคะ
มาแน่นอนเดี๋ยวไปเป่ายกหลัง
วันนี้เรามีตับซันซูเลมอนนะคะเย็นๆจากเลี้ยงแล้วก็อิชิตันที
เอ้ยโอ้โหเนี่ย เออเดี๋ยวเดินมาหาอู๊ดว่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงกันเลยเหรอ
ใช่ครับตั้งร้านเสร็จเลยพี่
นี่ วันนี้นะฮะคุณดิวเขาจะไปขึ้นโชว์ตูดเวทีที่สี่นะครับ
<laughs> โชว์ตัวโชว์ตัว
สำหรับ อ๋อโชว์ตัวนะครับผมไม่เราดูคลิปเขาแล้วมันไม่ค่อยเห็นตัวเห็นแต่ตูดเขา
อ๋อตูดดังกว่าหน้าอีกผมอะ
เพราะว่าทางเดียวกันนะฮะชอบโชว์เหมือนกัน
ครับผม
นี่แล้วก็ใครมาก็แวะมาที่บูธ ohana ได้นี่
ใช่ครับผมมีของขายมากมายนะครับ
เอาผมอยากได้ของเติมนะฮะ
เอาของเติมเดี๋ยวรอพี่อู๊ดแป๊บนึง พี่อู๊ดกำลังมามีแน่นอนครับตัวนี้
มีแน่นอนครับผมได้เดี๋ยวเจอกันนะน้องนะ
ได้รู้ว่าสงกรานต์เป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วมาดูอย่างเงี้ย สัมผัสไม่ได้ใช่
เราลง
ครับตอนนี้คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาในงานแบบมากมายครับดูครับ
เยอะจัดอะคน
เยอะจัดเยอะมากๆและเราก็ไปไม่ถูกเลยครับว่าจะไปทางเวทีไหน แล้วเช็คเช็คเวทีด้วยเราเราสาย
เราจะไปดูอะไรจะไปดูอะไรแค่นั้นแหละ
เออ จะดูพี่จ่ายมากกว่าจ่ายเลย
พรุ่งนี้
พี่จ่ายพรุ่งนี้แต่วันนี้เป็นวันแรกพี่จ่ายไม่มาครับ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งก็ไม่ได้เช็คเลยเลย เดี๋ยวไปดูเวทีนู้นเวทีนี้
เขาเปิด พวกรถอะ
ไอพี่เดอะมีนมาไหม
มาอยู่ อยู่ตัวอยู่อยู่เต้นนะ
นี่ปูพรมปูพรมยังดี อ๋อ เราจะไปอะไรก่อนพี่
เดี๋ยว มีอะไรเนี่ยวงคอนเสิร์ตอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ขอสัมภาษณ์ได้ไหม ไปเจอกัน โอ้ ดูคนครับดูคน ไอ้ดูคนดูคนหันกล้องให้ดูคนแล้วเราไม่ใช่คนด้วยวะ
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับพี่
ใคร
โอ้มาแต่วันเลย
ไอ้พูดยังไงเหรอ รู้จักรู้จักรู้จักโอ เอฟ ซี เอฟ ซี
อ๋อได้ไปเปิดฟัง
อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ
ไปมาอยู่แล้วพี่ก๊อฟ
ซี
นี่พี่แดงมอคค่าสกาดโอ้ยไม่มีไมค์พี่พี่แดงมอคค่าสกาเด้นะครับพี่ชายที่รักนะครับผมไอเอาเอาเอาเย็กเรื่องมาเลย
อันนี้พี่อะไร
ดูได้นะเห็นเด็กเยอะมาก
พี่เวฟ
นี่วันนี้มอคค่าการ์เด้นเล่นต่อจากพี่จ๊ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไมมาซะเร็วเลยมาทำอะไร
มากิน
อ๋อไม่มาคุย
มาคุยก่อนมาคุยมาดูคนอื่นเขาเล่นบ้างสิ
อ๋อมาเสพบรรยากาศมาเที่ยวแล้วกลับวันไหนพี่
อ่ามาดูเสพบรรยากาศบ้าง จากวันวันพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เอ่อก็บ่ายๆสายๆว่าไป นี่วันปล่อยเสือพี่แดง ไม่ค่อยไม่ได้ให้ศิลปินทำอะไรพี่แดงทำท่าเสือได้ไหมแหมอย่างงี้ แล้วแห่ด้วยนะอ่าสามสี่แล้วเอาเลยนะ สามสองเดี๋ยวเอาพอสี่นะ สามสอง มันต้องไปยังไงวะมันต้องสามสี่นะอ่ะสามสี่แหมนี่ขอบคุณมากพี่แดงเดี๋ยวตามเชียร์มอค่าการ์เด้นด้วยนะครับมากับเราทุกปี ขอบคุณมาก
เอาสามสี่ เดี๋ยวไปหาพี่จ้าเดี๋ยวเขาน่าจะจำได้อยู่ อ่ะสามสามสี่ เป็นไงบ้างพี่วันนี้
ยอดมากวันนี้โอ้โหคนเยอะมาก
เยอะดิเยอะได้ไง
คนประมาณประมาณล้านกว่า
มันดูแพ็คแป๊บเดียว
ใช่ มาดูแค่แป๊บเดียวนั่นแหละ วันนี้คนเยอะมากสาวเยอะมาก
ไม่ไม่ไม่
ไม่มา
เดี๋ยวไปหน้าเวทีดูโมเดิร์นด็อก โอ้แล้วต้องไปยังไงวะ โมเดิร์นด็อก จงลอยเป็นบาลายสนุกสุขใจนักหนา สวัสดีจ้า เลยนี่ ทำท่าสุดท้ายไป ว้า จำได้ บอกแล้วตอนเย็นกับตอนกลางคืนไม่เหมือนกัน ทำท่าเสือหน่อย happy happy ทำท่าเสือเข้ากล้องหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม เออ ตอนนี้นะครับเรา เราจริงๆอ่ะเราบุกไปหน้าเวทีได้แต่ว่าเราเกรงใจ คนตรงนี้ครับเดี๋ยวเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ดูบรรยากาศของ Modern Dog ไปสำหรับวันปล่อยเสือครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับครั้งหน้าสนุกไงฝากเชียร์ Modern Dog ด้วย
อันนี้วงอะไรพี่
Modern Cat
เฮ้ย
ได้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 
เอาเลยเอาเลย
เอาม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 า เอามาเอามา ตอนนี้อยู่ที่ช่องแพ็คแป๊บเดียวนะครับอยู่ที่งานวันปล่อยเสือ
ปล่อยปล่อยด้วยปล่อยกูบ้าง
ปล่อยไปไม่ได้ ได้ได้
กลายเป็นคำตอบ ส่งใจ
โอ้โหตอนนี้คนชอบ Modern Dog เหมือนผมเลยเป็นแฟนคลับนะครับ
ไม่ไม่มีใครขอถ่ายรูปเลย
อะไรนะ เฮ้ยขอถ่ายรูปเลยดิ
ยอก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 
เออ
เดี๋ยวเราเราไปลุยงานทุกทุกคอนเสิร์ตเลย
ได้เราไปตรงนู้นดีกว่าครับ ไปไงดีวะ
ถามคำเดียวเลยถามคำเดียวเลย
ถามว่า
ตัวจริงสวยไหมคะ
โอ้ย กูจะถามอะไรจับไป
ได้อะไรจากวันปล่อยเสือบ้าง
ได้ขายของ
อ่าแล้วได้อะไรอีก
ได้เจอสาว
อ่า
แต่เจอนะไม่ไม่ไม่กล้าทัก
เพราะว่า
เมียอยู่ข้างหลัง
โอ้
รอเดินเขาใหญ่คือเรื่องจริงเลยน้ำหนักลดจริง
เพราะว่าเสือกินขาไปข้างหนึ่ง
เวทีเขาศิลปินเยอะ
อ่า
เราเลยไปนู่นไปนี่ไปอย่างงี้มั่ง
เราก็ต้อง
คนดูคน แล้วถ้าทุกคนนี้ กดติดตามช่องเราจะดีมาก